สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขาจะพาพี่ๆมาชมเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ ผืนนี้ยกดอกพริกไทยนะคะ พี่ๆขาผืนนี้ มีชื่อลายว่าลายดอกมะเขือนะคะ ผืนนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ พี่ๆขาย้อมสีธรรมชาติทั้งผืนเลยนะคะ แต่ก็มีการประยุกต์มีการเล่นหลายสีอยู่ในผ้าผืนเดียวกันนะคะ ผืนนี้นะคะผ้าหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะคะ ความยาวสองเมตรนะคะ ความยาวสองเมตรนะคะ ผ้าผ่านการอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็น การเล่นสีผ้าที่มีความแปลกใหม่นะคะ ไม่ เป็นงานแปลกตาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่างานมัดสีย้อมสีแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสินค้าชิ้นนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจากคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นี้ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ